หรือว่าเราเรารู้สึกยังไงถ้าสมมติคนมาชมเราว่าสวยมากน่ารักมากนิสัยดีมากเก่งมาก
น้องสวยมากนิสัยดีมาก
ก็ไม่เท่าไหร่ ก็จริงๆก็อยากปฏิเสธแต่แบบหลักฐานมันทน เอาจริงๆจริงหรือเปล่าวะพี่เขาประชดเราเปล่าวะเอาจริงๆตอนนี้คนดูเม้นต์แล้วแบบว่าสวยกี่โมง
เอา ด้วยความที่เรามีคนมีชื่อเสียงอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแล้วเรามีเราการที่เราเจอคนมาชมเราทุกวันใช่ไหมคุณพี่
ใช่ใช่ใช่
เรารู้สึกยังไงแบบทนชมวันสองวันอย่างเงี้ยมันก็จะเขินแต่เราชมมาสิบปี อ่ะเรารู้สึกยังไง
อะไรวะอะไรวะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสนุกเลย
เอ้ย
ไม่รู้อ่ะตอนให้หนูตอบยังไงอ่ะหนูก็จะขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยคุณพี่ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ
นี่ <laughs> ยิ่งชมยิ่งเขินปะ
อย่ายังอย่า ยังเออยิ่งชมยิ่งเขินอย่าอย่าชมตายแล้วเส้นเลือดขึ้นสมองแล้วนะหนูเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ขอบคุณเนาะขอบ
ขอบคุณน้องขอบคุณค่ะขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กมนด้วยค่ะอุ้ยดีใจไหมคะเจอกัน
ดีใจ
ดีใจมาก
ดีใจนะจริงดีใจมากค่ะ
ดีใจมากดีใจมาก ดีใจมากๆ
หนูดีใจมากกว่าหนูว่าได้เดินทางมาเจอคนน่ารักน่ารักทั่วไทยเลยขอบคุณที่เอ็นดูหนูนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดต่อไปนี้เจอหนูและก็น้องคนนี้
อ่าโดนอีกแล้ว
น้องคนนี้ก็สามารถเข้ามาทักทายเราได้ว่าแบบเฮ้ยสวยจังแบบตัวจริงสวยมากเลยแบบน่ารักมากเลยนิสัยดีมากเลยเนี่ย
โอเค ถ้าเป็นหนูตอบใช่ไหม
ค่ะ
ทราบเลยค่ะเรื่องนี้เรื่องทราบดีเลย
โอ้โห
ต้องตอบแบบนี้เลยทราบเลยค่ะขอบคุณมากๆที่เอ็นดูหนูนะคะหนูจะสวยมากกว่านี้อีกได้อีกค่ะ
เออ
แต่ถ้าวันไหนหนูไม่แต่งหน้าแล้วชมหนูว่าหนูสวย
พี่ประชดหนูหรือเปล่า
อันนี้หนูจะคิดแล้วเอ๊ะ
พี่ประชดหนูหรือเปล่าคะเอออ่ะน่ารักน่ารักเนี่ยเห็นไหม
หยอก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 